ริมถนนเจริญกรุง ตรงแยกเสือปาก แต่เดิมเคยเป็นคลินิกเอกชน ในชื่อห้างขายยาเบอร์ลิน โดยนายแพทย์ชัย ชัยนุวัฒน์ ซึ่งเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2475 ครับ ในซอยเจริญกรุง 40 หรือตรอกโอเรียนเต็ลเป็นที่กำเนิดของห้างขายยาฝรั่งแห่งแรกของประเทศไทย โดยเมื่อปีพ.ศ. 2421 เภสัชกรชาวเยอรมนีชื่อแบนฮาร์ดกริมได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยครับ เข้ามาพร้อมกับหุ้นส่วนชาวออสเตรียชื่อแอร์วิน มุลเลอร์ โดยทั้งสองคนได้ร่วมกันจัดตั้งห้างชื่อสยามดิสเปนซอรี่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางเภสัชกรรมและเคมีภัณฑ์ ด้วยความชำนาญในวิชาชีพของทั้งสอง พวกเขาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในเวลาอันรวดเร็ว จนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งเป็นเภสัชกรหลวงประจำราชสำนัก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีหน้าที่จัดหายาฝรั่งป้อนให้แก่ราชสำนัก ถนนเจริญกรุงและพื้นที่ใกล้เคียง เป็นจุดกำเนิดและเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลกับร้านยาที่สำคัญหลายแห่ง ถัดจากตรอกโอเรียนเต็ลไปไม่ไกล ณ จุดที่ถนนสีลมมาบรรจบกับถนนเจริญกรุงนั้น ก็เคยมีร้านยาฝรั่ง ชื่อ British Dispensary ก่อตั้งโดยนายแพทย์ชาวอเมริกัน ชื่อโทมัส เฮเวิร์ด เฮส คุณหมอเฮสเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อประเทศไทยหลายประการนะครับ โดยท่านเป็นนายแพทย์ใหญ่ประจำโรงพยาบาลทหารเรือไทย เป็นอาจารย์สอนวิชาการแพทย์ และผู้อำนวยการท่านแรกของราชแพทยาลัยศิริราชพยาบาล และได้จัดทำตำราการเรียนวิชาการแพทย์ฉบับแรกขึ้นด้วยครับ ในสมัยรัชกาลที่ 6 เกิดสงครามโลกครั้งที่2 เครื่องบินสัมพันธมิตรทิ้งระเบิดหนักแถวบางรัก จนอาคารแผนกสุขศาลาบางรักกับแผนกสงเคราะห์แม่และเด็กถูกระเบิดทำลายลง คงเหลือแต่อาคารส่วนแผนกบำบัดกามโรค จึงจำเป็นต้องยุบเลิกกิจการรักษาโรคทั่วไป และกิจการสงเคราะห์แม่และเด็ก ปีพ.ศ. 2490 คุณหญิงภักดีนรเศรษฐ์ สินเศรษฐบุตร ตระหนักถึงความเดือดร้อนและความจำเป็นของประชาชนในย่านนี้ จึงได้บริจาคเงินจำนวน 1,007,700 บาท ให้แก่กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการก่อสร้างตึกผู้ป่วย2ชั้น2หลัง และบ้านพักชั้นเดียว2หลัง ในสถานที่เดิมที่ถูกระเบิดทำลายลง เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พระยาภักดีนรเศรษฐ์นายเลิศเศรษฐบุตร สามีผู้ล่วงลับ กระทรวงสาธารณสุขจึงเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ว่า โรงพยาบาลเลิศศิลป์ เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พระยาภักดีนรเศรษฐ์เลิศเศรษฐบุตร และคุณหญิงภักดีนรเศรษฐ์สินเศรษฐบุตร เมื่อปีพ.ศ. 2435 นายแพทย์โทมัส เฮเวิร์ด เฮได้ร่วมกับดร.ปีเตอร์ กาแวน เปิดร้านขายยาขึ้น ชื่อว่า British Dispensary แต่ว่าคนไทยในสมัยนั้นออกเสียงไม่ถนัดปากจึงเรียกตามรูปสัญลักษณ์ งูที่มีลูกธนูปักว่าห้างขายยาอังกฤษตรางู โดยห้างขายยาอังกฤษตรางูแห่งแรกนั้นตั้งอยู่ที่ตรอกโรงภาษี อันเป็นสถานที่ที่มีชาวต่างชาติอยู่อย่างหนาแน่นครับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2471 หมอล้วนว่องวานิชเข้ามาซื้อกิจการเพื่อบริหารต่อ โดยเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าจากต่างประเทศ เช่น คริสเตียนดิออร์ บูธ อลิซาเบธ อาร์เดน พร้อมทั้งเริ่มคิดค้นพัฒนาสูตรสินค้าต่างๆ จนเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์แป้งเย็นรายแรกของประเทศไทย ที่ยังใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้ ภายในพิพิธภัณฑ์ห้างขายยาเบอร์ลิน ริมถนนเจริญกรุงตรงแยกเสือปาก สถานที่แห่งนี้แต่เดิมเคยเป็นคลินิกเอกชน เปิดรักษาคนไข้ ในชื่อห้างขายยาเบอร์ลิน โดยนายแพทย์ชัย ชัยนุวัฒน์หรือเด็กชายชัยเย็นเคียง ซึ่งเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2475 ครับ คุณหมอชัย ชัยนุวัฒน์ทุ่มเทและอุทิศตนให้แก่การรักษาคนไข้เป็นอย่างมาก โดยไม่คำนึงถึงค่ารักษาพยาบาลนะครับ คนไข้คนไหนมีเงินไม่พอจ่าย คุณหมอท่านก็ไม่ว่า บางครั้งยังแถมเงินค่ารถกลับบ้านไปด้วย ในหมู่คนจีนแถบเจริญกรุงเยาวราช จึงมีความรัก ความนับถือต่อคุณหมอชัย ชัยนุวัฒน์หรือหมอแปะลิ้มของพวกเขาเป็นอย่างมาก ห่างจากห้างขายยาเบอร์ลินไปไม่ไกลนักที่ริมถนนเสือป่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีพระมหากรุณาธิคุณให้จัดสร้างโรงพยาบาลสำหรับรักษาหญิงโสเภณีขึ้น ในวันที่ 24 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2441 เพื่อป้องกันโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนที่หลังวัดพลับพลาชัย และลงมือก่อสร้างในวันที่ 20 มิถุนายน ปี 2441 ปัจจุบันโรงพยาบาลดังกล่าวก็คือโรงพยาบาลกลางสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ ณ จุดบรรจบระหว่างถนนเจริญกรุงกับถนนเยาวราช ยังมีโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิ ซึ่งเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2446 โดยคหบดีชาวจีนพ้นทะเล 6 ท่าน ซึ่งเป็นตัวแทนของชาวจีนท้องถิ่นในประเทศไทย 5 กลุ่ม คือแต้จิ๋ว แคะ กวางตุ้ง ฮกเกี้ยน และไหหลำ ได้ร่วมกันอุทิศเงิน พร้อมเชิญชวนประชาชนทั่วไป ร่วมกันสมทบ จนได้เงินจำนวน 52,000 บาท จัดซื้อที่ดินและตั้งโรงพยาบาลจีน ชื่อโรงพยาบาลเทียนหัวอุยอี้ เพื่อตรวจรักษาและจ่ายยาจีนให้แก่ผู้ป่วยยากไร้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงเป็นประธานในพิธีเปิดโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2448 18 ปัจจุบันก็คือโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิ ซึ่งให้บริการทั้งการแพทย์แผนจีน และแพทย์แผนปัจจุบัน รวมทั้งยังเป็นมูลนิธิแห่งแรกของประเทศไทยที่จดทะเบียนตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน 2474 นอกจากนั้นยังเป็นที่ที่ผู้คนนิยมไปสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งอัญเชิญมาประดิษฐานไว้เมื่อปีพ.ศ. 2503 เจริญกรุงจึงเป็นถนนมหัศจรรย์ให้กำเนิดทุกสิ่งสารพันนั่นรวมถึงโรงพยาบาล ร้านยา และประวัติศาสตร์ของการรักษาพยาบาลด้วย